คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ FC ที่อยู่ต่างประเทศและอยู่เมืองไทยนะคะ และกราบสวัสดี FC ที่อยู่สปป.ลาวด้วยนะคะ พี่น้องจ้านะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ ฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาดูย้อนหลังนะคะ งวดที่แล้วงวดนะคะลาวพัฒนางวดวันที่ 20 เดือน 4 วันที่ 20 วันพุธนะคะที่ 20 เมษายน 65 นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าบนล่างไปกลับ ตัวเลขตารางก็อยู่นี่นะคะ เลขตารางพี่หลิว 9 ที่ทำเครื่องหมายดอกจันไว้ก็เพราะว่าชนนะคะ ชน 8 ชน 9 นะคะ ชน 8 ชน 9 ชน 0 นะคะ ชน 8 ชน 9 ชน 0 นะคะ ผลนะคะ เด่น 9 เด่น 8 เด่น 0 นะคะ ผลนะคะ ผลที่ออกก็คือ 68 69 90 นะคะ 990 บนนะคะ เลข 4 ตัวก็ 6994 69 ล่าง 68 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ ตัวเลขพี่หลิวเราก็ไปรับชมเลยนะคะ มันก็จะเข้า 90 นะคะ เข้า 90 นะคะ 90 นะคะ ตัวเลขที่เด่นในนี้ก็เข้าหมดเลยนะคะ เด่น 9 เด่น 8 เด่น 0 นะคะ แล้วก็บนล่างไปกับ 8668 นะคะ เลขล่างชุด 6 ตัวนะคะ คือ 68 นะคะ เข้านะคะ แตกเลยนะคะ เกือบแตก 3 ตัวตรงเกือบแตก 3 ตัวตรงตัวโต๊ดนะคะ 089 ผลออก 990 นะคะ 190 901 นะคะ หมานแล้วเนาะพี่น้องจ้าปังนะคะปังปริเย่นะคะ ปังแล้วนะคะ ไหมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ69นะคะแล้วก็68นะคะ แล้วก็90 0กับ9อยู่ตรงนี้คือ แตก นะคะ ปังมากนะคะ บนล่างนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะเข้านะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณที่รับชมเราไปรับชมคลิปต่อไปเลยจ้างวดต่อไปนะคะพี่น้องจ๋าหลังจากเราปังแล้วเราก็มารับชม งวดต่อไปจ้ะงวดประจำวัน ศุกร์นะคะงวดวันศุกร์นะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่22เดือน4 65นะคะวันศุกร์นะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะเด่น094นะคะ9กับ0ยังอยู่นะคะจะมาไหมนะคะตัวเลขตารางพี่หลิวก็ตามนี้นะคะ เราไปชมเลขเด่นเลยจ้ะจับคู่นะคะเลขจับคู่นะคะ งวดที่แล้วก็ปังนะคะ เกือบแตก3ตัวตรงนะคะพี่น้องจ้ะ ขอบ ดีใจนะคะพี่หลิวก็ดีใจกับ FC ที่มีโชคมีลาภกับพี่หลิวนะคะ ตัวเลขก็จะมีนะคะ01นะคะ34นะคะ03 09 40นะคะ เด่นก็มี01 30 01 34 03นะคะ40นะคะ09ก็ ไม่แน่นะคะมาอีกแล้วนะคะ เราเด่นไว้ดีกว่าเนาะ69ยังออกบ่อยเลยเนาะ อาจจะออก09ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จับคู่ต่อไปนะคะก็จะมี94นะคะ48 94นะคะ48 93 59แล้วก็พี่หลิวพ่วงท้ายมาถ้ามีเบิ้ลอาจจะ00นะคะ เลขเด่นก็มี94 48 93นะคะ พี่หลิวก็จับ เลข3ตัวมาฝากนะคะ เลข3ตัวมาฝากนะคะ ก็จะมี094 943 093นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีจ้า